ก่อนจะเข้าสู่คู่ที่ หก ในวันนี้ฮะซึ่งเป็นการชกแบบมวยไทย ห้า ยกครับ อย่าลืมว่าทุกคู่ครับ ก็จะมีโอกาสลุ้นนะฮะเงินรางวัลพิเศษจากทาง Global House นะครับรางวัลละ หมื่น บาทฮะสำหรับรางวัล Fight of the Night ครับ คู่มวยดุเดือด และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับ มีให้ลุ้นกันตลอดนะฮะ คู่นี้เรามาลุยกันต่อครับ ในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปอนด์ Ladies and gentlemen, our next bout this evening is a five-round Muay Thai bout at one hundred sixty-three pounds. So let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is twenty-three years of age, stands one hundred seventy-six centimeters tall, with a fight record of thirty-nine fights, thirty-one wins. Please put your hands together for Mohammed Karim Shaggy from Iran. และนักชกมุมน้ำเงินครับโมฮัมหมัดคาริมชาเก ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรชกมาแล้วถึง เก้าสิบ ไฟต์ชนะ หกสิบเก้า และเสมอ สอง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไทรทอง from Thailand. And from the red corner, ยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไทรทอง ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่นี้ขอเชิญคุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
มาถึงคู่ต่อไปนะครับเป็นมวยไทยห้ายกพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์ครับ ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทองพบกับโมฮัมหมัดคาริมิชาจากอิหร่าน
ก็เทียบสัดส่วนครับยอดดีเซลนี่ร้อยร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับส่วนคาริมิชาร์กนี่ร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรอายุก็ต่างกันสองปีครับยี่สิบห้ากับยี่สิบสามครับ แหมยอดดีเซลนี่ประเภทสูงยาวเข่าดีครับ จักรพงศ์กลุ่มรำครับมาจากบุรีรัมย์ครับ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับชกเก้าสิบชนะหกสิบหกแพ้ยี่สิบสองครับ ก็อยู่กับลูกเจ้าแม่ไทรทองครับอดีตก็คงจะเคยได้ยินชื่อดังอย่างโคบานลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
หรือว่าจะเป็นแมวทมินนะครับฤทธิชัยลูกเจ้าแม่ไทรทองก็ตามนะครับถือว่าเป็นค่ายเก่าแก่แล้วครับ วันนี้จะมาเจอกับนักมวยจากอิหร่านครับโมฮัมหมัดคาริมิชาครับ วัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ในทีมงานของบาลานซ์มวยไทย นี่ก็ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งที่มาแรงนะครับเอาละครับแหม่สิ่งที่ทำให้เราชุ่มคอครับนี่เลยครับ ซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับหอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็น้ำตาลน้อยนะครับ ชงได้แบบทั้งร้อนและเย็นนะครับพกสะดวกครับ สามารถพกไปทานได้ทุกที่ครับกับซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับ
โมฮัมหมัดคาริมิชาร์กนี่เคยต่อยกับนักมวยไทยมาแล้วนะครับแล้วก็เคยสอยนักมวยไทยร่วงมาแล้วหลายรายครับ จับตาดูพลังหมัดของเขาให้ดีครับเด็กหนุ่มดาวรุ่งจากเปอร์เซียคนนี้ครับ ส่วนยอดดีเซลนี่ประเภทมวยเข่าครับสูง ยาวเข่าแหลม วันนี้ดูครับเข่ากับหมัดครับบุรีรัมย์กับอิหร่านครับ ใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ ส่วนวันที่เก้ากันยายนครับโอ้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับจอมฝีมือจากภาคตะวันออกครับหนึ่งในยอดฝีมือแดนบุรพาครับยอดปิติเพชรรุ่งเรืองครับเจอกับสวัสดไมเคิลครับจอมฝีมือจากไซปรัสครับคู่นี้นี่โอ้โห รับรองครับโอ้ขนของดีไม่ดูกันอีกแล้วครับ ก็ฝั่งซ้ายมือครับยอดดีเซลจากบุรีรัมย์ครับส่วนขวามือครับโมฮัมหมัดคาริมิชาครับจากอิหร่านครับ
ตัวเล็กกว่านี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ามีดีที่กำปั้นเลยครับโมฮัมหมัดคาริมิชาร์ก
โอ้ เล็กกว่าแต่เตี้ยกว่าแต่หนาปึกเลยครับโมฮัมหมัด โอ้มาอย่างตันเลยครับ
ก็ เราจัดชกห้ายกนะครับเพื่อที่จะต่อยอดนะครับในโอกาสการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีในรุ่นต่างๆนะครับ
ก็จะมีการจัดอันดับ ranking นะครับ ดูครับว่าใครจะเข้าสู่ทำเนียบของ ranking ในรุ่นหนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์ครับ ยอดดีเซลครับแดงครับเดินเข้าหาก่อนเลยครับส่วนโมฮัมหมัดนี่จากน้ำเงินครับจากอิหร่านครับ
เก้าเซนติเมตรจะมีความหมายไหมครับระยะห่างครับส่วนสูง
โอ้โห
โอ้โหหัวไหล่ยังกับขนมปังปอนเลยครับโมฮัมหมัดครับ
โอ้โห ควางหมัดนี่น่ากลัวมากครับ โอ้ยอดดีเซลต้องระวังหมัดให้ดีครับ ส่วนหนานี่โอ้โหหนาปึกเลยครับช่วงไหล่
เดินบุกเข้าหายิงหมัดขวาไม่ถึงครับยอดดีเซล เดินขยับเข้าไปครับ ไม่กลัวหมัดของโมฮัมหมัดคาริมิชาร์กเลยครับ ถือว่าตัวเองก็มีดี
ดูครับ จะทำยังไงครับยอดดีเซลครับจะเข้าถึงตัวไหมครับ โอ้หมัดนี่เกรงหมัดขวารอเลยครับ
ขอให้อยู่ในระยะเลยครับ เอาละครับสับล่างไปก่อนครับ
เดินโยกเข้าไปครับยอดดีเซล กรรมการต้องเตือนครับบอกแม่เวทีนี้ครับ มีไว้สู้กันครับ ไม่ได้มีไว้เล่นเอาล่อเอาเถิดครับ
ก็โนแดนเลยครับแต่เป็นภาษาเหมือนของคุณเชื้อชายครับโอ้โหมาแล้วครับแข้งขวาครับ ยอดดีเซล
ดูครับยังจับจังหวะอยู่ครับ โมฮัมหมัด เตะพับนอกครับ
โอ้โหเกี่ยวไว้คืนครับคืนเอาเตะไปครับสามทีครับ
โอ้ลงทุนเอาชายโครงรับเลยครับ
พยายามใช้ลูกถีบนะครับถีบไปที่หน้าขาที่หัวเข่าของยอดดีเซลนะครับทำลายจังหวะแล้วครับเกี่ยวครับ
โอ้โหแกก็โจมตีอยู่ที่ขาซ้ายของยอดดีเซลแหละครับโมฮัมหมัด
ก็คงกะมาเล่นช่วงล่างมาโหลดช่วงล่างก่อนแล้วครับ
ก็สูงดีครับต้องโหลดให้เตี้ยลงมาครับ
โหลดมาแล้วหมัดมันน่าจะ โดนง่ายกว่านี้เลยครับ นี่มันยังถือว่าอยู่ห่างไปนิดนึง หมัดขวามาแล้วครับแหมยังกว้างแบบกว้างๆครับ
ว้าว กว้างมาจากเตหะรานเลยครับ อ่ะยอด
นี่เป็นการชกกำหนดห้ายกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสามปอนด์ ขัดผู้ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นี่ก็เด่นพนมพรานยี่สิบหกเป็นแชมป์อยู่นะครับ ขยับครับ เดินใกล้ๆหมัดขวาไม่โดน ผ่านยกแรกครับ กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ ดื่มกาแฟกันไปด้วยแล้วก็เชียร์มวยไปด้วยนะครับกับซุปเปอร์กาแฟ three in one หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับคอกาแฟต้องลองครับ คัดสรรเมล็ดกาแฟอย่างดีมาบดและคั่วให้ละเอียดครับ มีทั้งหมดสามรสครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็น้ำตาลน้อยครับชอบแบบไหนก็พกพากันไปได้ครับ
ดูภาพช้ากันครับยกที่ผ่านมาครับโอ้ยอดดีเซลครับพยายามจะประเคนแข้งให้โมฮัมหมัดครับ จับแล้วก็พยายามจะ โจมตีที่ขาซ้ายของยอดดีเซลครับโมฮัมหมัดครับ แหมยังจับจังหวะอยู่ครับดูครับ แหมโจมตีไปที่ขาซ้ายนั่นแหละครับ โอ้แล้วนี่ครับขว้างหมัดมาจากเตหะรานเลยครับโมฮัมหมัด แหมยังไม่โดนครับมาจับตาดูยกที่สองครับ ว่าพิษสงกำปั้นของนักสู้จากเปอร์เซียจะทำอะไรนักสู้จากบุรีรัมย์ได้หรือเปล่าครับ เนี่ยมายืนจังก้าเลยครับยอดดีเซลครับ น่าจะเปิดโหมดลุยแล้วครับ
เดินเบียดเหมือนเดิมครับยอดดีเซล
โอ
โอ้โห
้ มาแล้วครับแข้งขวาจากบุรีรัมย์ครับ
ถ้าได้ยินที่โรงเรียนก็เหมือนเสียงไม้เรียวเลยครับแต่นี่ในเวทีก็น่าจะเป็นเสียงแข้ง หวดกันดังเพี้ยเพี้ย
โมฮัมหมัดก็มีเตะพับนอกคืนครับ แต่ดูแกจะเน้นโจมตีช่วงซ้ายของยอดดีเซลเป็นพิเศษครับโมฮัมหมัด
ก็อยากจะย่อส่วนอยากจะ
โอ้
ทอนลงมาแล้วครับเอาแม่กระโดดปักศอกครับฤาษีบทยา เริ่มเดินเร็วขึ้นแล้วครับแข้งขวามาแล้วครับยอดดีเซล
อ้าวโมฮัมหมัดก็คืนด้วยขวาเหมือนกันครับอ้าวโดนหมัดครับ
ดูครับแม่จะ จระเข้ฟาดหางยังไม่ได้ครับโมฮัมหมัด
แหม ต้องระวังครับยอดดีเซลครับจังหวะหมุนๆแบบนี้ครับ spinning back fist ครับโดนมาแล้วหลายคนครับนักมวยไทย
หมัดขวายังไม่ถึงตัวครับโมฮัมหมัดคาริมิชาร์ก
โอ้ช่วงล่างแกนี่หนาปึกจริงๆครับโมฮัมหมัด จะคว้าตีได้ไหมครับยอดดีเซล
แหมเริ่มจะไหม้เลยครับบริเวณลำตัวด้านซ้ายครับโมฮัมหมัดคาริมิชาร์ก
เอ้า
หลักฐานเริ่มปรากฏแล้วครับ
หันมองพี่เลี้ยงแล้วครับ ไม่เคยเจอมวยเข่าครับ
อาจจะอึดอัดนะครับวันนี้โอ้โหโดนแข้งขวาเลยครับ
ง้างง้างครับยอดดีเซลเดินเข้าหาหมัดขวาครับโอ้โมฮัมหมัดมีศอกครับตี ลากมาตีได้ไหมโอ้ ตีทั้งบังเนี่ยแหละครับยอดดีเซล
วันนี้หมัดขวาที่หนักๆของโมฮัมหมัดคาริมิชาร์กนี่ยังคลำเป้าไม่เจอนะครับ อ่าภาพประเจียดครับหลุดลุ่ยอ่ากรรมการบุญเลิศ
แม่
เอาออกมา
มาอีกแล้วครับแข้งขวาครับ โอ้ชายโครงด้านซ้ายนั่นโอ้
มองพี่เลี้ยงครับตอนนี้เอายังไงดีพี่ แม่ก็เตะลักษณะแบบสะบัดอ้าวลูกนี้
โอ้ย
เสียหลักครับล้มลงไป เริ่มจะงนเงนงอนแง่นเลยครับโมฮัมหมัดคาริมิชาร์ก แม่ยอดดีเซลเห็นเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าครับ
ตีครับโอ้ย
เริ่มจะบดเริ่มจะขยี้แล้วละครับ ยอดดีเซล ขยับไป เข่าซ้ายเข่าขวาครับ
โอ้โหีแม่พยายามจะสะบัดศอกครับโมฮัมหมัดยังไม่โดนครับ
ต เอ้าซ้ายครับเอาระวังครับระวัง
อ้าวโดนครับ แม่ ไปเตะเพลินๆไม่ได้ครับยอดดีเซลครับต้องมีการ์ดด้วยครับ
แหมแกหมุนปลิ้นออกมาอ้าวหมัดหนึ่งสองมาแล้วครับเจอแข้งขวา แหมพยายามชวนทะเลาะวงในแล้วครับยอดดีเซล กดมาโน้มมาตอนนี้ยังแข็งครับ แรงยังมีอยู่ครับคาริมิชาร์ก หมดยกสองครับพักกันสักครู่ครับ ผ่านไปแล้วสองยกนะครับ นี่ครับตัวช่วยครับ ให้หายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าครับจิบกาแฟครับ ซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับ หอมอร่อยลงตัวไม่เหมือนใครครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็น้ำตาลน้อยครับ ชงน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยครับกับกาแฟหอมกรุ่น รสดีครับ ดูภาพช้ากันเลยครับยกที่สองป้าบเข้าไปครับนี่เลยครับแหม ที่ลำตัวแดงก็เพราะแบบนี้เลยครับ
โอ้แกเตะแล้วแกคาไว้ด้วยครับยอดดีเซลครับโอ้หลักฐานนี่เห็นกันจัดจะเลยครับแหม โดนเข่าเข้าไปชักอาการไม่ดีครับโมฮัมหมัด ต้องมาดูครับว่ายกนี้นี่ จะทำยังไงครับทีมงานแก้เกมมาแล้วครับบอกให้ต่อยหมัดครับโมฮัมหมัด
อ่ะยกที่สามครับ อย่าเสื่องอย่าซึมนะครับโมฮัมหมัดคาริมิชาร์ก เบียดเข้าหาเหมือนเดิมครับยอดดีเซล แข้งขวาไป แม่ใจแหยงเลยครับเจอแข้งขวาของยอดดีเซล
โอ้ เตะคืนครับโมฮัมหมัดอ้าว แต่มี
โอ้โห ไปอัดไปที่หัวไหล่เลยครับยอดดีเซล เข่าเข้าไป
โอ้มีอาการแหยงเข่าหรือเปล่าครับโมฮัมหมัด
แหมปรำแบบเน้นนะครับเน้นตีนะครับยก้นี้ครับวงในครับ
โอ ย
ยอดดีเซล หลังจากที่ยกที่แล้วนวดวงนอกมาครับ โอ้ยหมัดขวา
อ้าวจะเดินลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับต้องมีอาวุธนำครับยอดดีเซล ลากมาตีได้ไหมตี ตีครับโอ้ยสองเข่าเน้นๆครับ
เข็ดไม่เข็ดครับโมฮัมหมัด ถอยปุเลงปุเลงแล้วครับตบฮุกซ้ายก็ยังไม่เข้า โอ้โหโดนขวาเต็มๆครับร่วงหรือเปล่าครับ
โอ้ย ยังอยู่ครับ
โอ้โหเหมือนจะร่วงแต่ว่ายังอยู่นะครับ
โอ้ย ถ้าทรหดใช้ได้ครับโมฮัมหมัด
แหมหน้าตาเริ่มแดงก่ำแล้วครับ แต่ว่าใจยังสู้ครับโมฮัมหมัดคาริมิชาร์กเหวี่ยงหมัดแต่ว่าตอนนี้แหมมันเหมือนจะหนักหมัดนะครับ
ตีครับโอ้ย ตัวงอแล้วครับ
โอ้โห
ต้องถอดหัวหนีครับโมฮัมหมัด
ทานข้าวแทนข้าวเลยครับโอ้ยกระซวกเข้าไปครับต้องกองลงไปแล้วครับ
โอ้ยนับครับ
โอ้โหและเวลาเหลือเฟือครับอีกครึ่งยกครับ กรรมการบุลเลอร์นับไปครับหกเจ็ด แปด
อ่ะ
สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
สู้ครับยอดดีเซลเดินต่อครับ
อ่าเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยครับลุยต่อ
ลุยเก็บ อ่ะ เก็บงานได้ไหมครับ
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยครับ
ไปเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้โหเก็บงานได้ยกนี้เลยครับ
เจอเข่าเข้าไปครับโมฮัมหมัด
โอ้โหเจออะไรทนได้ครับเจอแข้งทนได้ครับเจอวงในยกนี้นี่ไปนะครับนี่ครับแหมต้องเข้ามาดูเพื่อนเลยครับ ยอดดีเซลครับและชัยชนะก็เป็นของเขาไปเรียบร้อยครับยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทองครับโดยการ technical Knockout ในยกที่สาม แหมเหงื่อเพิ่งจะเริ่มซึมๆครับแต่นี่โอ้โหก็ถือว่าสู้มา เรียกว่าเต็มที่เลยเลยครับนักมวยจากอิหร่านครับ นี่แหละครับเขาบอกว่ามวยหมัดมักจะแพ้มวยเข่าครับโอ้
แกตีแต่ละดอกนี่แบบเน้นๆครับดูจังหวะหมัดก่อนครับโอ้ย
นี่เหมือนจะร่วงแล้วนะครับ โอ้โหแต่ว่ายอดดีเซลคว้ามาอัดเข่าครับ นี่ครับ กระทุ้งพยายามจะสะบัดหนี ตอนนี้อ่อนละโหยโรแรงครับยอดดีเซลนี่ตามติดเป็นเงาปีศาจกระทุ้งเข้าไปครับเข่าขวาโอ้ นี่เป็นนับแรกนะครับ
โอ้เห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดเลยครับโมฮัมหมัดครับ โอ้โดนศอกไปด้วยครับ
นี่ตีเหน็บข้างๆนะครับไม่ได้ตีเข้าข้างหลังนะครับ
จุกเลยครับโดนบริเวณสีข้างครับเข่าแรก
โดนแล้วมันหายใจไม่ทันเลยครับโอ้โห
ดูเนี่ยครับเห็นชัดๆเลยครับ โอ้ไปตั้งแต่เข่าที่บริเวณสีข้างแล้วครับโมฮัมหมัด โอ้ยเข่าดูจริงๆครับยอดดีเซลครับแหมวันนี้ โชว์ผลงานได้เต็มพิกัดเลยครับอ่ะไปพบกับคุณแมทธิวกันเลยครับ
And bout number six here is ended, ladies and gentlemen. We have our winner by way of knockout in round number three from the red corner, Thailand, ยอดดีเซล ลูกเจ้าแม่ไทรทอง.